สิ้นสุดการรอคอยสำหรับอุปกรณ์ปะจักรยานที่ไม่ต้องใช้แผ่นปะอีกต่อไป และนี่คือนวัตกรรมใหม่ Mighty Tire Repair Glue นี่ หลังจากที่ดูอินเทอร์เน็ตมาหลายรอบแล้ว นะดูทั้ง YouTube ดูทั้ง ใน TikTok เห็นว่ามันมีกาวอันหนึ่งที่สามารถที่จะ ปะยางจักรยานได้ โดยที่ ไม่ต้องใช้แผ่นปะเลย นะถ้าใครเคยดูคลิปวิดีโอหรือหาคลิปวิดีโอได้ช่วยส่งลิงก์ให้ผมหน่อยผมหาลิงก์ไม่เจอ ผมจะได้แปะใน description ให้ทุกคนดูว่ามันมาจากไหน แล้วก็พอหลังจากดูปั๊บก็ไป search หาในอินเทอร์เน็ตจนกระทั่งไปเจอในเว็บขายของในบ้านเราราคาขวดละ100 กว่าบาทตอนซื้อมันบอกว่ามันจะมีอยู่30 ซีซีดูตอนนี้ส่งมาถึงประเทศไทย เหลืออยู่ครึ่งขวด เอาเราจะดูว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับมาลองดู ตอนที่ดูคลิปวิดีโอแรกโอ้โหรู้สึกตื่นเต้นตกใจมากเพราะว่า มันเอารองเท้าแตะมาผ่าแล้วมันเอากาวหยอดแล้วมันเอารองเท้าแตะประกบ แล้วมันใช้ได้วันนี้ผมก็เลยจะลองเริ่มต้นลองจากรองเท้าแตะก่อน จับแรกได้รองเท้าแตะมาก็ตัดก่อนเลยตอนดูในโฆษณาเนี่ย มันตัดอย่างนี้เลยนะโอ้ยคัตเตอร์ไม่คมเลยว่ะ ผมจะลองตัด2ที่นะ ตัดตรงนี้1ที่นะ อีกที่หนึ่งจะตัดเส้นอย่างนี้เลย นี่นะ แล้วก็นี่นะ ไม่พอไม่พอ โอเค ได้ละ นี่ขาดอย่างนี้เลย นี่โอ้โหได้ยินเสียงเปิดเสียงลมออกดังฟึด <laughs> ลองดูนะครับ ฮึบ นี่ หยดน้ำกาวลงไป ฮึบ เห็นในโทนทีวีมันทำอย่างนี้นะฟึบอย่างนี้เลย ไม่ยอมบอกนะว่ารอแค่ไหนแม้กระทั่ง ตอนซื้อเนี่ยมันก็ยังไม่บอกเลยว่าให้เรารอนานแค่ไหน เฮ้ยนั่งนี่ไหมหนูนั่งนี่ไหมหนูว่ามันอยู่ไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
เฮ้ยอย่าใช้ว่าแม่ใจฟันธงมาเลย
<laughs> ไม่รู้
เวรกรรม
อืม
อ่ะแผลข้างล่างดูแห้งแล้วนะเดี๋ยวเอาข้างบนก่อน โอเค จะต่างอะไรกับกาวตาช้างวะ
เออฮะหนูก็คิดแบบนั้นนะ กาวตาช้างก็แปะอะไรก็มีแปะอะไรก็ได้
<laughs> เฮ้ย มันคือกาวตาช้างหลอดละ100 กว่าบาท
โอ้กาวตาช้างที่ออยเซเว่นอะไรหรอเดียว20มั้ง20 30พ่อหนูกาวตาช้างนี่แหละ
พนันกันไหมรู้ละว่ามันอยู่ไหม
ติด เหรอมันติดเหรอ
อ้าวท้ายสิไม่มีไม่ถูกไม่ผิด
<laughs> เออ ติดมั้ง หรือว่าเหมือนกาวตาช้าง
เราให้เวลามันสัก5 นาทีไหมขอเวลา5 นาทีนะเพราะว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่า เอาให้มันแบบว่าสิ้นข้อสงสัยไปเลยให้กาวมันแห้งก่อนอ่ะ5 นาทีละ เดี๋ยว ลองดูที่ว่าได้ไหมตัวเห็นในโฆษณามันบิดนะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันอยู่เว้ย เฮ้ยใช้ได้ว่ะ
แต่มันก็เหมือนกาวตาช้างไหม
ไม่เคยเอากาวตาช้างมาติดรองเท้าแบบนี้แต่ว่าไอ้ที่มันโฆษณากับในความเป็นจริงอ่ะมันอยู่จริงเนี่ยเห็นไหม
แล้วมันหัก
เออ เฮ้ย น้องดึงดิ <laughs> ดึงไม่ออกเว้ย เออว่ะโอเค
แต่มันก็เหมือนกาวตาช้าง
แต่มันเหนือกว่ากาวตาช้างตรงที่มันสามารถ ปะยางจักรยานได้
อ่ะฮะ เทปแดงๆนี่คืออะไรไม่
อันนี้ปะไปแล้วอันนี้คือมีรอยปะของผมเองแล้วนะครับที่เอากาวสองหน้าปะตั้งแต่
ว่า
นานแล้วอ่ะ
อายะนะโอ้
นะ ก็รับรองว่ากาวสองหน้าเนี่ย แปะจักรยานได้ไม่ต้องซื้อแผ่นปะถ้าจะซื้อแผ่นปะไปซื้อกาวสองหน้ามาปะนะผมทำวิดีโอให้ดูแล้ว แต่ทีนี้เนี่ย เราจะมาลองกันว่าไอ้น้ำยาวิเศษเนี่ยที่ชื่อว่าอ่านดิ
เรื่อยๆ
เยี่ยมมาก สมคุณค่าที่ส่งเรียนโรงเรียนอย่างนี้จริงๆ Mighty Tire Repair Glue อันดับแรกเติมลมก่อน จะสูบไหม
ไม่เอา
เห็นในโฆษณามันทิ่ม2รู ได้ยินเสียงลมออกไหมครับ2รู นี่ มันจะมีรูหนึ่งอ่ะเนี่ย2รูตรงเนี้ย ที่เราแทงไว้ ที่เห็นในโฆษณามันป้ายลงไปหยด ไม่รู้
เดี๋ยวก็ติดมืออีกอ่ะ
เห็นมันเอามือฝนฝนเข้าไปเงี้ย
สรุปว่า
เฮ้ย
ได้แล้ว
เฮ้ย ทีนี้ลองอัดลม
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่แตก ฟังดิ มีลมออกไหม
มันมีอ่ะ
อ๋อมีเสียงลมนี่หว่า
<laughs> หรือว่าเราปะไม่แน่นพอ
ไม่รู้อ่ะหรือเราปล่อยเราไม่ปล่อยให้มันในนั้นแห้งก่อน เราไม่ปล่อยให้มันแห้งก่อน
หรือ
อ่ะ ครั้งแรกนี่ลองปะดูแล้วด้วยวิธีการ ปะขณะที่ลมมันกำลังออกมันก็เลยทำให้มันไม่อยู่ ครั้งที่2นี่แหละเราจะลองปะใหม่โดยแผลเดิมนี่แหละแต่ว่าเราจะลองปล่อยลมออกให้หมดก่อนแล้วเราค่อยปะ
แล้วไทยลง
แล้วเราจะทิ้งไว้5 นาทีก่อน
ขอ
ไอ้ในโฆษณาที่มันทำวิดีโออ่ะ
มันโป่ง
มันทำจนโป่งเลยไงแต่ว่าเราทำแล้วมันทำโป่งแล้วมัน ไม่อยู่อ้าวเอาใหม่นะ
หรืออะไรยังไง
เอาใหม่นะ หยด
กินเหมือนกันตะช้าง แล้วเขาเรียกว่าเรายังไม่เชื่อ
ใช่เรายังไม่เชื่อเราจะต้อง อ่ะทีนี้ รอสักแป๊บหนึ่งให้กาวมัน เข้าไปอุดรูก่อนที่ว่ามันทำได้ไหม โอ้แต่มันแห้งเร็วมากเลยอ่ะมันเหมือนเป็นกาวที่แห้งเร็วมาก ตอนนี้เนี่ยเราก็รอจนกาวแห้งแล้ว เราลองอีกสักทีแล้วกันนะ
แต่มันบางนะ
ไม่มีเสียงนะ ถ้าสูบเบาๆมันอยู่นะเดี๋ยวไทยจะลองอัดเพิ่มนะ
อัดเพิ่ม
อัดเพิ่ม
หรือว่าฟูแน่เลย
ไม่รู้
เม็ดฟูอ่ะ
ดูถืออย่างนี้ไว้ถือไว้อย่าขยับไปไหนนะเพราะว่า
อัดเพิ่ม
มันกล้องอยู่ตรงนี้
หรือว่าจะอัดเอง
หรือจะอัดเองป่ะ อ่ะ อ๋อมันก็ยังอยู่เว้ย
เมื่อไหร่คุณผู้ชม
เฮ้ยมันอยู่เว้ย
จริงอ่ะ
เฮ้ย มันอยู่นะคุณผู้ชม
ใครได้ยินไม่ได้ยินก็ช่างแบบ
อยู่นะ อ่ะเมื่อกี้ผมไปลองจุ่มน้ำมาแล้วแผลที่ปะทั้งสองแผลเนี่ยอยู่นะ ทั้งแผลเล็กแผลใหญ่
แต่ว่ามันต้องหนา
ต้องอะไรนะ
หนา
ต้องปะหนาเหรอ มันไม่ต้องปะหนาหรอกเพียงแต่เราต้อง คึงน้ำยาให้เข้าไปอยู่ในรูแล้วก็ ทิ้งระยะเวลาให้นานนิดนึง นะครับแต่ว่ามันก็ไม่การันตีนะถ้าถามว่าให้ผมใช้สำหรับการเดินทางไหมผมว่าผมไม่เอาผมปะ แบบกาวสองหน้าผมแบบเดิมดีกว่าไอ้นี่เหมือนกาวร้อนอ่ะแต่ว่าเป็นกาวร้อนที่แห้งเร็วกว่า เท่านั้นเองแล้วเวลาสูบลมไปมากๆก็มันไม่ยืดหยุ่นตามเนื้อยางสังเกตได้จากเวลาที่เราปะไปแล้วเนี่ยเห็นไหม ตัวเนื้อยางนี่คอดเลยอ่ะ เพราะกาวมันล้างนะถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ย พอไอ้กาวเสื่อมสภาพลงอ่ะมันก็คงจะรั่ว สู้วิธีการใช้แผ่นปะแบบเดิมไม่ได้ สรุปแล้วว่าทำได้ตามโฆษณาไหมทำได้นะครับแล้วผมประทับใจมาก กรณีเป็นรองเท้านะครับ อยู่ดีเหมือนในโฆษณาเลยแต่ถ้ามาปะจักรยานนะ ผมเลือกใช้ปะแบบแผ่นกาวสองหน้าแบบเดิมของผมดีกว่าโอเคถ้างั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรละนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบายไปแล้วครับ
มันไม่โอเค